ก้องไกลซ้ายอย่าอย่าอย่ามือเจ็บโอ้ขวามาแล้วปราบศึกเอาซ้ายไปก้องไกล โอ้ปราบศึกดูดีดูดียกสามเอา ไม่รู้ว่าตีนะยักเข้าไปแล้วก้องไกลขวาปราบศึกปราบศึกมาก้องไกลปราบศึกโอ้ โอ้ โอ้เมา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 
โอ้โหนั่นแหละครับพลาดนิดเดียวเลยครับโดนหนึ่งนับแล้วครับ โดนนับแล้วครับมาแล้วครับปราบศึกกระโดดโยนเข่าลอยต้องการโชว์ครับฮุกซ้ายหมัดขวามาโอ้โหแต่ว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับ อย่าเพิ่งด่วนสรุปทุกอย่างยังเป็นไปได้หมดเอาละครับ นั่นแหละครับพลาดนิดเดียวครับก้องไกร อ้าวโดนหมัดขวาเมาอีกแล้วครับ
โอ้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 ไม่ไม่เลี้ยงแล้วไม่เลี้ยงแล้วไม่เลี้ยงแล้วไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงให้ไม่เลี้ยงให้ปราบศึกกระนำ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 โอ้
อ้าว
ก้องไกลลงอีกแล้วโอ้เมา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 ทางนู้นให้ชกให้ชกให้ชก
โอ้โหนั่นแหละครับอ้าวกระโดดโยนเข่าลอยใส่ปราบศึกเข่าซ้ายยัดเข้าไป แต่ก้องไกรต้องประคองตัวให้ได้นะครับต้องประคองตัวให้ได้ครับในช่วงท้ายๆครับนาทีสุดท้ายของยกที่สาม
เอาหายงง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 แล้วหายงงแล้วแต่โดนนับไปแล้วเอา ดึงหมัดไป โอ้โหวันนี้ปราบศึกหลวงวิญญาณนี่มนุษย์โหดมนุษย์โหดมนุษย์โหดกระหน่ำอย่างเดียวกระหน่ำอย่างเดียวได้นับไปแล้วอย่าหมดนะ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 อย่านะอย่านะอย่าทำเป็นสำล้อถูกหวยไม่ได้นะเอา
อ้าวฟื้นมาแล้วฟื้นมาแล้วก้องไกรศอกซ้ายมาโอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห โอ้ เป็นอีกแล้วโอ้โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่ครับ โอ้โหอย่างที่เรียนไว้เลยครับ
โอ้
อย่างที่เรียนไว้เลยนะครับ
โอ้โห
โอ้โหนั่นแหละครับ
รถหมูเทกระจาดหน้าสนามมวยโอ้สุดยอดเลยอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย
นั่นแหละครับ ปราบศึก อยู่ในความดูแลของแพทย์สนามนะครับจากโรงพยาบาลวิชัยเวชครับ